เมื่อก่อนผมใช้ กิมบอลตัวนี้มาอย่างยาวนานโชกโชนเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือ Zhiyun Crane 2S ก็ต้องบอกว่าเหตุผลที่ผมเลือก Zhiyun Crane 2S เนี่ยเหตุผลหลักๆนะครับ มันเป็นเรื่องของการที่ Zhiyun เนี่ยเป็นแบรนด์ที่สามารถทำ gimbal ได้มี payload ที่ค่อนข้างดีมากๆ เหนือกว่าค่ายอื่นๆ ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเลือก ค่าย Zhiyun เนี่ยใช้เป็น gimbal หลักประจำตัวมาโดยตลอดนะครับ แต่ว่าวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมารีวิว gimbal ตัวใหม่ ที่จะเข้ามาประจำการในทีมงานของผมนั่นก็คือนี่ Zhiyun Weebill3S ครับ Zhiyun Weebill3S นะครับเป็น gimbal ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาจากรากฐานของการใช้งาน gimbal ในลักษณะของคนที่เป็น Content Creator นะครับต้องการ gimbal ที่มีความสามารถในการทำงานมาตรฐานเนี่ยครบถ้วนแล้วก็มีฟีเจอร์ที่ช่วยรองรับในเรื่องของการอำนวยความสะดวกในการทำงานในฐานะ Content Creator คนที่จะต้องใช้กล้องถ่ายวิดีโอเนี่ยแน่นอนครับ gimbal เนี่ยมักจะเป็นอุปกรณ์คู่มืออันหนึ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องมีไว้ใช้แต่แน่นอนครับที่มันผ่านมาถ้าเกิดว่าเราใช้ gimbal แบบเดิมๆเนี่ยตัวผมเองนะครับก็มีปัญหาในเรื่องของการใช้ gimbal ขนาดใหญ่ๆแบบนี้มากพอสมควรอย่างแรกมันเป็นเรื่องของข้อมือที่อาจจะแบบมีอาการปวดเมื่อยล้าได้เวลาที่เราใช้ gimbal ไปนานๆใช่ไหมครับรวมไปถึงขนาดที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็เทอะทะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซื้ออุปกรณ์เสริมมาเพื่อใช้งานเจ้า เครนรุ่นเก่าๆเนี่ยให้มันสามารถใช้งานได้สะดวกขึ้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าอุปกรณ์มาตรฐานเนี่ยมันอาจจะทำให้เวลาเราใช้งานไปนานๆเนี่ยเราอาจจะแบบมีอาการปวดเมื่อยข้อมือแล้วก็ล้าข้อมือได้ง่ายนะครับแต่ว่าเจ้า Weebill3S เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็น gimbal ที่ถูกคิดแล้วก็พัฒนาขึ้นมาภายใต้คอนเซปต์ที่พยายามเข้าใจในเรื่องของลักษณะการใช้งานของผู้ใช้ให้มากขึ้นนะครับฟีเจอร์อะไรที่มันค่อนข้างจำเป็นแล้วก็มันทำให้คนที่ใช้งาน gimbal มีความสะดวกมากขึ้นเนี่ยเจ้า Weebill3S ตัวนี้ก็ถูกออกแบบแล้วก็พัฒนาขึ้นมาอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของคานรับน้ำหนักตรงนี้ อยากให้เพื่อนๆเห็นนะครับคานรับน้ำหนักตรงนี้เป็นสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจาก gimbal รุ่นอื่นๆที่มันไม่เคยมีมาก่อนนะครับจริงๆใน Weebill รุ่นเก่าอย่างเช่น Weebill 3เนี่ยมันก็มีเครนตรงนี้มีคานตรงนี้ขึ้นมาซึ่งคานตรงนี้นะครับหรือว่าก้านตรงนี้มันเป็นส่วนประกอบที่ช่วยให้เราสามารถที่จะ รับน้ำหนักข้อมือเวลาเราจับ gimbal อย่างนี้ใช่ไหมครับ เวลาเราจับ gimbal อย่างเงี้ย ตัวนี้มันจะเป็นตัวช่วย support ข้อมือของเรา ไม่ให้ข้อมือของเรานะครับมีปัญหาในเรื่องของการทำงานกับ gimbal เป็นระยะเวลานาน เวลาเราถือ gimbal อย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถที่จะมีตัวช่วยรับน้ำหนัก แล้วก็ประคองตัวข้อมือของเราเนี่ยไม่ให้ข้อมือเนี่ยมันถูกใช้งานแล้วก็หักแบบนี้ตลอดเวลา โดยที่ไม่ได้มีอะไรมา support ซึ่งเจ้าตัว support ตรงนี้นะครับ ใครที่ไม่ชอบหรือว่าใครที่อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันแบบมันบางครั้งเราอาจจะใช้งานสั้นๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะถอดประกอบมันออกมาได้ โดยวิธีการถอดประกอบมันนะครับ มันก็ง่ายมากเลย เราแค่ปลดล็อกตรงนี้นะครับ ถอด ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มเล็กๆนะครับ ให้เราสามารถที่จะถอดตัว คานรับน้ำหนักตรงนี้ รวมไปถึงก้าน support ตัวนี้ออกมาได้เลย เพื่อให้ gimbal ของเรามีขนาด compact และก็เล็กกระทัดรัดลงนี่ แล้วเราก็ใส่มันกลับเข้าไป ใส่ tripod กลับเข้าไป มันก็จะออกมาเป็น gimbal ที่มีหน้าตาเล็กกระทัดรัด แล้วก็พร้อมที่จะใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับ ที่ตัว gimbal นะครับ นอกจากก้าน support ที่จะมีไว้ support ตัวข้อมือตรงนี้แล้วนะครับ เรายังมีก้านจับนะครับ เอาไว้ใช้ในการถ่าย slingshot หรือว่าจะใช้ช่วยประคอง ซึ่งเราสามารถที่จะ adjust องศาได้โดยการขันน็อตตรงนี้นะครับ เราก็สามารถบิดขึ้นบิดลงได้นะครับ ซึ่งการขันน็อตตรงนี้นะครับเขาก็จะมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งมาให้นะครับ ในการช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะไขน็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถปรับระดับองศามาได้ แต่ว่าอุปกรณ์มาตรฐานเนี่ยเขาก็ถูกตั้งค่ามาให้มันพร้อมที่จะใช้งานในลักษณะของการจับถือได้ค่อนข้างสะดวกง่ายดายอยู่แล้ว ก็ถือว่าค่อนข้างไม่เป็นปัญหา แต่ถ้าเกิดว่า ใครรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนองศาการถือไม่อยากจับท่านี้ เราสามารถที่จะบิด knob ด้านข้างตรงนี้นะครับ นี่ knob ด้านข้างตรงนี้ เราสามารถที่จะปลดคลายล็อกแล้วเราก็หมุนปรับองศามันเปลี่ยนออกมาเป็นด้านข้าง แล้วเราก็ล็อกกลับเข้าที่เดิมนะครับ นี่ เราสามารถจะใช้มันเป็นตัวที่คอยประคองในมุมอื่นๆได้ เช่นที่เห็นอยู่ตอนนี้ ซึ่งการที่ก้านจับตรงนี้นะครับ มันสามารถปรับระดับองศาได้เนี่ย มันก็ช่วยให้เราสามารถประคองแล้วก็ถือถ่าย gimbal ในรูปแบบต่างๆ ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น ผมมองว่าตรงนี้เป็นการออกแบบที่ค่อนข้างชาญฉลาดนะครับ แม้ว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่ผมอาจจะค่อนข้างติดใจนั่นก็คือเรื่องของตัวสกรูด้านข้าง ตัวที่เอาไว้ล็อกตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันออกแบบมาเป็นปุ่มหมุน หรือว่าเป็นลูกบิดที่สามารถที่จะบิดขันล็อกเปลี่ยนองศาตรงนี้ให้มันง่ายขึ้นอีกนิดนึง แทนที่จะใช้ประแจหกเหลี่ยมเนี่ย ผมก็มองว่ามันน่าที่จะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น สำหรับปุ่มต่างๆในการควบคุม gimbal นะครับก็ต้องบอกว่ามันมีปุ่มต่างๆมาตรฐานเนี่ยค่อนข้างที่ครบถ้วนถ้าเกิดเราใช้มือขวานะครับเราสามารถที่จะใช้นิ้วโป้งเนี่ยในการที่จะควบคุมจอยสติ๊กนะครับในการบังคับกล้องให้ไปในทิศทางต่างๆได้ค่อนข้างลื่นไหล จากที่ผมดูนะครับน้ำหนักเนี่ยเราสามารถที่แบบปรับให้มันแพนไปช้าๆก็ได้นะครับหรือว่าอยากจะให้มันเร็วนิดนึงก็ได้ตรงนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวโดยที่พร้อมๆกันนะครับด้านข้างเนี่ยก็จะมีปุ่มที่เอาไว้ใช้สำหรับเป็นปุ่ม Record ซึ่งปุ่ม Record ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเปิดโหมดบลูทูธนี่ กดที่ ปุ่มเมนูด้านข้างนะครับแล้วเราก็เลือกมาที่ BLE Shutter เราก็เลือกโดยการกดปุ่มด้านข้างนี้ลงไปครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นการเชื่อมต่อที่ค่อนข้างทำได้ค่อนข้างสะดวกนะครับง่ายมากๆเลยทีเดียวเราสามารถที่จะเซต Bluetooth Shutter นะครับให้กับตัว gimbal ของเราแล้วเราก็สั่งงาน Record กล้องผ่านการกดปุ่มตรงนี้ทีเดียวตรงนี้นะครับผมมองว่าเป็นการออกแบบที่ทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถใช้งาน gimbal ร่วมกันกับกล้องเนี่ยแล้วก็สะดวกมากๆเลยทีเดียวโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องต่อสายพลุงพลังเหมือนในอดีตอีกต่อไป อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเจ้า Zhiyun Weebill3S ตัวนี้นะครับเป็น gimbal ที่ถูกออกแบบมาสำหรับ Content Creator รุ่นใหม่มากๆ นั่นก็คือการที่ตัว gimbal นะครับมีไฟใส่มาให้ด้วยที่ตัว gimbal เอง ซึ่งเป็นไฟดวงเล็กๆนะครับช่วยให้เรานะครับสามารถใช้ไฟดวงเล็กๆดวงนี้เป็นไฟ fill light เวลาที่เราใช้ gimbal ถ่ายสัมภาษณ์งานต่างๆนะครับ วิธีเปิดก็ค่อนข้างง่ายมากๆเลยครับกดปุ่มด้านข้างตรงนี้ที่เป็นปุ่มวงล้อตรงนี้นะครับกดค้างเอาไว้ ปึ๊บ มันก็ติดออกมาแบบนี้ ซึ่งเราสามารถที่จะ adjust กำลังไฟได้ด้วยครับ ได้สูงสุดที่ 10% นี่คือ 10% และนี่คือ 100% และหลาย ๆ ครั้งนะครับ เวลาเราไปถ่ายงานที่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนอุณหภูมิสีของแสงของตัวไฟของเราเนี่ยให้มันเป็นแสงแบบอื่นเนี่ย gimbal ตัวนี้นะครับมันก็สามารถที่จะทำได้โดยการเปลี่ยนอุณหภูมิสีของแสงของมัน ซึ่งมันก็มีวิธีการกดที่ค่อนข้างง่ายอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ ผมแค่กด knob ลงไป 1 ครั้ง แล้วก็ปรับกำลังไฟก็ได้ เพิ่มหรือลดนะครับ รวมไปถึงปรับสีของแสงก็ได้นะครับ ได้ต่ำสุดที่ 2,600 นะครับ แล้วก็สูงสุดที่ 5,600 เป็นตัวเลขที่ต้องบอกว่าค่อนข้างพอดีเลยทีเดียว แล้วถ้าเกิดว่าให้เพื่อนๆได้เห็นกำลังไฟที่มันส่องมาตรงหน้า สมมุติถ้าเกิดว่าผมถืออยู่ในระยะ arm length แบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า เฮ้ย มันเอาเรื่อง มันเอาเรื่อง สมมุติผมเปลี่ยนสี ผมเปลี่ยนสี แล้วถ้าเกิดว่าผมอยากจะลดกำลังไฟ ลดลงมา ลดลงมา เพิ่มขึ้นมา เป็นไงล่ะ มันค่อนข้างที่จะโอเคมากๆ สำหรับการควบคุมกล้องนะครับ เจ้า Zhiyun Weebill 3S เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็น มีวิธีการควบคุมกล้องแบบมาตรฐานเหมือนกับ Zhiyun ทั่วๆไปนะครับ เหมือนกับ กิมบอลทั่วๆไปนะคือมีตัว trigger ด้านหน้านะครับ ที่เราสามารถที่จะ คลิก 2 ครั้งเพื่อ recenter มันนะครับ ถ้าเกิดว่าผมแบบปรับตัว กิมบอลให้มันหมุนไปในลักษณะต่างๆนะครับ แล้วต้องการที่กลับให้มัน recenter นะครับ เราก็คลิก 2 ครั้งได้ นะครับ มันก็จะกลับมาอยู่ center ให้เหมือนเดิมเลยหรือเกิดคลิก 3 ครั้งนะครับ ตึกตึกตึก มันก็จะเป็นการหันกลับมาเพื่อที่จะเป็นโหมดเซลฟี่นะครับ กดอีก 3 ครั้ง มันก็จะเป็นการ reset กลับไปที่จุดเดิม แล้วถ้าเกิดเรากด trigger ค้างเอาไว้นะครับ มันก็จะเป็นโหมด Go นะครับ ที่จะทำให้ตัวกล้องเนี่ยมีการ Active ตัวเองให้เร็วมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะแบบจับ การเคลื่อนไหวที่มันค่อนข้างคล่องแคล่วว่องไว ให้มันกระชับฉับไวนะครับ เวลาที่เราถ่ายอะไรที่แบบอยากได้ภาพที่แบบมันเคลื่อนไหวเร็วๆ แต่ว่ายังมีความนิ่ง มีความเนียนของภาพอยู่เนี่ย เราก็กด trigger ค้างเอาไว้แล้วเข้าสู่โหมด Go อย่างง่ายๆนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเลี้ยง กิมบอลได้อย่างแบบโอ้โหเร็วแล้วก็ smooth มากๆด้วย และสำหรับคนที่ถ่ายวิดีโอแบบแนวตั้งนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่า Weebill 3S ตัวนี้ครับสามารถถ่ายวิดีโอแนวตั้งได้ โดยการที่เราปลดล็อก นี่ออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงตัว กิมบอลออกมาแบบนี้เลย ที่ด้านข้างของกิมบอลนะครับ เราจะมีสลักตัวนี้มีสลักตัวนี้ เอาไว้ใช้สำหรับการใส่ ตัวกิมบอลเข้าไป เราปลดล็อกมันก่อนนะครับปึ๊กแล้วเราก็ใส่เข้าไปแนวตั้งแบบนี้ สำหรับผมแล้วนะครับ Weebill 3S ตัวนี้เป็นกิมบอลที่ถูกออกแบบมาสำหรับ Content Creator รุ่นใหม่นะครับ ที่ต้องการกิมบอลสำหรับการถ่ายงานวิดีโอเนี่ยที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด แล้วก็มีความสามารถในการแพ็คกล้องระดับ Full Frame นะครับ อย่างผมเนี่ยติด FX3 นะครับ เข้ากันกับ ตัวเลนส์ 24-70 f2.8 ก็ต้องบอกว่าติดกล้อง Full Frame แล้วก็ติดเลนส์ Pro เข้าไปเนี่ย มันก็สามารถที่จะทำงานได้ รวมไปจนถึงมีฟีเจอร์ในการ support แขนของเรานะครับทำให้เราสามารถที่จะถือ gimbal ใช้งานอย่างต่อเนื่องยาวนานได้เนี่ย ผมมองว่ามันค่อนข้างโอเคมากๆ และก็ยังมีฟีเจอร์ที่เราสามารถที่จะเปิดไฟแบบนี้เพื่อที่จะแบบใช้มันเป็นไฟแบบถ่ายวิดีโอเวลาเราเซลฟี่หรือว่าเราสัมภาษณ์คนอื่นนะครับ ที่ต้องการไฟเปิด fill เข้าไปที่ด้านหน้าของตัวแบบ มันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้ กิมบอลตัวนี้นะครับในงานได้ค่อนข้างสารพัดประโยชน์เลยจริงๆ จะเป็นการถ่ายสัมภาษณ์ การถ่าย vlog การถ่ายรีวิว มันก็ช่วยเป็นไฟ fill light เข้าไปได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มันมีแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานต่อเนื่องยาวนานได้ถึง 11.5 ชั่วโมง รวมถึงสามารถชาร์จเร็วที่ 2 ชั่วโมงก็สามารถที่จะกลับมาใช้งานอย่างต่อเนื่องได้เหมือนเดิมแล้วสำหรับใครที่กำลังมองหากิมบอลตัวใหม่มาใช้งานอยู่ หรือว่าอยากที่จะมองหากิมบอลสักตัวหนึ่งมาใช้ในงานวิดีโอ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดการสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ที่ช่อง description ด้านล่างนะครับ และถ้าเกิดใครนะครับอยากให้ผมหยิบเอาอุปกรณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับการถ่ายภาพตัวไหนมาพูดคุยให้กับเพื่อนๆฟังอีกก็ทิ้งเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ อุปกรณ์เกี่ยวข้องกับงานถ่ายรูปเกี่ยวข้องกับงานถ่ายวิดีโอ หรือว่าเกี่ยวเนื่องกับกล้องตัวไหนเนี่ยที่ผมมองว่าน่าสนใจ หรือว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ผมก็จะหยิบมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้ละกันสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมกับ Weebill 3S ตัวนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ